ตัวนี้เป็นเยียลูกครึ่ง ตัวนู้นเยียแท้เลยเจ้าเพชร ไก่ต่อเหล่าบ้านบ่อนะครับ ตัวนี้สวยครับสีไก่ป่า หูขาวใหญ่มากเลย เท่าเหรียญสิบอ่ะ ตัวนี้พอดี ช่วงตุลาพฤศจิกานี่เล่นได้พอดี กำลังสวยเลย